สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ EP 2 นะครับของ DOCTEI Channel อีกครั้งนะครับ Doc ที่สะกดว่า DOC นะ ไม่ใช่ DOG เพราะว่าเป็นหมอนะครับ ไม่ได้เป็นหมาเนาะ <laughs> โอเค วันนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ผมหมอเต้ยนะครับ นายแพทย์วุฒิวัฒน์ อัธพันธ์สว่าง หมอศัลยแพทย์หรือว่าหมอผ่าตัดนะครับสำหรับ EP 2 ของเราในวันนี้นะครับ จะมาพูดเรื่องอะไรนะเหรอ เรื่องนี้ไง สาวๆหลายคนหรือว่าหนุ่มๆหลายคนนะครับ ก็ให้ความสนใจเนาะเพราะว่ามันเกี่ยวกับสรีระความสวยความงามของคุณสุภาพสตรี หรือว่าคุณสุภาพบุรุษบางท่านที่ต้องการมีสรีระแบบผู้หญิงเนาะนะครับ วันนี้ก็จะขอมาพูดเกี่ยวกับ 8 ข้อเท็จจริงฮอตฮิตเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกนะครับ เพราะว่าแต่หลายคนก็อาจจะมีความ วิตกกังวล มีความกลัวเกี่ยวกับเรื่องการศัลยกรรมเสริมหน้าอกอยู่ โดยที่ไปฟังคนนู้นคนนี้พูดมาก็เลยเชื่อตามกันเนาะข้อแรกที่ชอบคุยชอบถามชอบบอกกันนะ ให้ทำเผื่อไซส์ไว้อะทำเผื่อใหญ่ๆไว้ก่อนกันมันยุบนี่เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อนเลย ตอนนี้นะ นี่นะสองอันเนี้ยขนาดเท่าเดิมมาเป็น10 ปีแล้วมั้งตั้งอยู่ที่บ้านเนี่ยเอามาตากแดดเอามา โยนเล่นเนี่ยนะครับไม่ยุบเลยนะครับซิลิโคนเนี่ยเป็นสารคงตัวนะครับอยู่ในร่างกายของเราไปตลอดโดยที่ไม่มีการยุบขนาดลงไม่มีการเปลี่ยนแปลงไซส์ใดๆเลยเนี่ยขนาดเท่าเดิมมาตลอดเลยไม่งั้นบริษัทเขาทำขายไม่ได้นะแล้วทำไม เพื่อนบอกว่าไปทำมามันใหญ่มากเลยแล้วมันก็จะยุบลงอีกไม่ใช่นะครับอันนี้ขอเคลียร์ก่อนเลย 3-5 วันแรกหลังการผ่าตัดนี่เป็นเรื่องปกติเลยที่ร่างกายเราจะมีเรื่องของการกลไกที่เรียกว่า inflammation หรือว่าการอักเสบนะครับที่ไม่ใช่การติดเชื้อนะเป็นการอักเสบซึ่งรวมถึงการมีอาการปวดมีอาการบวมได้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือหน้าอกของคนที่เพิ่งไปผ่าตัดมาก็อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นและหลังจากนั้นเร็วช้าแล้วแต่คนนะครับก็จะมีการยุบลงซึ่งเป็นเรื่องปกติที่พบได้ทุกเคสพบได้ทุกคนนะครับก็ทานยาแก้ปวดทานยาแก้อักเสบลดการบวมไปนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมใส่ support bra ซึ่งเป็นชุดกระชับสำหรับหน้าอกข้อที่2เจ็บเหมือน10ล้อทับ อันนี้ ความเจ็บมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเนาะความเจ็บเนี่ยบางคนนิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่รู้สึกอะไรแต่บางคนนิดๆหน่อยๆก็โอ้ยเจ็บมากเลยออนแฟนออนแฟนแต่ส่วนใหญ่แล้วการผ่าตัดศัลยกรรมเสริมหน้าอกไม่ได้เจ็บเหมือน10ล้อทับนะครับเพราะว่าสมัยนี้เทคนิคการผ่าตัดของเราดีขึ้นเยอะนะครับการ handle tissue การผ่าตัดการใส่ซิลิโคนการเรื่องของการให้ยาแก้ปวดการประคับประคองอะไรต่างๆดีขึ้นหมดเลยดีขึ้นกว่าสมัยก่อนความชำนาญของแพทย์ก็สำคัญนะครับเมื่อผ่าตัดทุกอย่างอย่างราบรื่น smooth ความเจ็บปวดมันก็แทบจะไม่มีเลยเพราะว่าทุกอย่างมันคือ smooth นะผ่าปึ๊บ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 แล้วก็ใส่เข้าไปนี่ฟังดูเหมือนง่ายเนาะก็มันก็ง่ายอย่างนั้นจริงๆนะข้อ3 ตัวเล็กๆต้องใส่ใหญ่ๆ จะได้ดูใหญ่ไว้ก่อน แบบน้องผู้หญิงตัวเล็กๆ ตัวแบบน้ำหนักแค่ไม่ถึง 50 กิโลมาถึงแล้วจะขอใส่ใหญ่ 400 500 เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็ก แล้วก็อยากจะขอให้มันดูใหญ่ไว้ก่อน กลัวว่าถ้าเราใส่เล็กแล้วมันก็จะยังดูเล็กอยู่ งงไหม อันนี้ไม่งงเนาะแต่ผมงงนิดนึง <laughs> สรุปว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะครับ คนตัวเล็กเนี่ยได้เปรียบคนตัวใหญ่ เพราะว่าอัตราการดูว่ามันดูใหญ่ดูเล็กเนี่ย มันจะเปรียบเทียบกับสัดส่วนเดิมของเจ้าของนะครับ ถ้าเป็นคนตัวเล็ก ผอมๆ ตัวเล็กๆ ตัวแคบๆเลย แต่ว่าใส่ไซส์เท่ากันกับคนที่ตัวใหญ่ คนที่ตัวใหญ่ตัวกว้างๆ กับคนตัวเล็กๆ ใช่ไหมครับ แล้วใส่ซิลิโคนขนาดเท่ากันเข้าไป คนตัวเล็กมันก็ดูใหญ่ เพราะมันแน่นละ แต่คนตัวใหญ่ดูสิ มันดูเล็กใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนตัวเล็กไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่ไซส์ใหญ่นะครับ ข้อที่ 4 เหนือกล้ามดีกว่าใต้กล้าม จริงๆแล้วเทคนิคการผ่าตัดเหนือกล้ามหรือใต้กล้ามเนี่ย แต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อจำกัดไม่เหมือนกัน เหมาะกับแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะครับ ข้อดีก่อนเลยนะของการเสริมเหนือกล้ามก็คือเหมาะกับเคสที่ มีปัญหาความหย่อนยานเยอะนะครับ เราก็จะใส่เป็น เหนือกล้ามก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่ตอบโจทย์ซะทีเดียว แล้วก็ฟื้นตัวเร็ว เพราะว่าไม่ได้มีการตัดกล้ามเนื้อ การเจ็บปวดอะไรก็จะน้อย แต่ข้อเสียมีครับ ข้อเสียคือมันจะเกิดภาวะที่ซิลิโคนจะถ่วงผิวหนังและหน้าอกลงไป ก็จะยานยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นสวยแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเนาะ อย่างที่2ก็คืออาจจะเกิดภาวะเป็นพังผืดรัด ตัวซิลิโคน หรือเรียกว่า capsular contracture ทำให้หน้าอกเนี่ยมีการผิดรูปมีการแข็งได้ เพราะฉะนั้นเทคนิคเหนือกล้ามก็ไม่ค่อยนิยมแล้วครับ จะเลือกใช้เฉพาะบางรายจริงๆ ใต้กล้ามล่ะ ใต้กล้ามดียังไง ใต้กล้ามแบบ 100% ใส่ไว้ใต้กล้ามเลย 100% นะครับ กล้ามเนื้อบังไว้ ข้อดีก็คือไม่เห็นขอบซิลิโคนนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อบังไว้หมดเลย ก็จะดูเป็นธรรมชาติ แต่ข้อเสียก็มีตัดกล้ามเนื้อเวลาผ่าตัดก็มีอาการเจ็บปวดมากกว่าการผ่าตัดแบบเหนือกล้ามเนาะ อย่างที่2คือเวลามีการขยับกล้ามเนื้อหน้าอก มีการยกน้ำหนัก มีการยกของหรือเบ่งกล้ามหน้าอก มันจะไปทำให้ซิลิโคนมันเกิดการขยับตามได้ เพราะว่ามันถูกล็อกอยู่ใต้กล้ามเนื้อหน้าอกอย่างเดียวเลย เราก็จะเห็นซิลิโคนมันขยับขึ้นลงได้เนาะ อันนี้ก็ตลกดีนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำถามข้อต่อไป ข้อ5นะครับ เทคนิคอะไรตอนนี้ดีที่สุด เหนือกล้ามใต้กล้าม ไม่พูดถึงแล้วนะครับ เหนือกล้ามใต้กล้ามอย่างเดียวเนี่ย ปัจจุบันไม่ค่อยพูดถึงละ เทคนิคที่ดีที่สุดคือ เรียกว่า dual plane dual plane คืออะไรวะ dual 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 ที่แปลว่า2อย่าง plane ก็แปลว่า plane เนาะ plane ที่แปลว่า อันนี้เป็นที่มาว่าเหนือกล้ามกับใต้กล้ามมารวมกัน ก็เลยเป็น dual plane ข้อดีของ Dual Plane คือเป็นการผสมผสานข้อดีของทั้งเหนือกล้ามและใต้กล้ามไว้ด้วยกัน และทำให้การผ่าตัดออกมามีความเป็นธรรมชาติ หน้าอกดูเป็นธรรมชาติ ไม่เห็นขอบซิลิโคนเนื่องจากยังมีกล้ามเนื้อบังอยู่บางส่วน แล้วก็บางส่วนนี้ก็อยู่เหนือกล้าม เพื่อทำให้หน้าอกดูกลมสวยละมุนเป็นธรรมชาติ และมีการคล้อยลงมาสวยงามนะครับ พักฟื้นก็เร็วเพราะว่าไม่เจ็บปวดเหมือนการผ่าตัดใต้กล้าม 100% นะครับ ถ้าสนใจ Dual Plane ก็ต้องปรึกษากับศัลยแพทย์ที่มีความชำนาญนะครับ ก็จะได้เทคนิคที่ถูกต้องและก็ได้ผลผ่าตัดผลลัพธ์ที่พึงพอใจ ข้อ 6 นะ เทรนด์การเลือกไซส์ของคนไทยกับต่างชาติ อันนี้เรียกว่า ตามบรรดาลูกค้าหรือคนไข้ที่เข้ามาปรึกษานะครับ ถ้าเป็นต่างชาติเขาจะเน้นความเป็นธรรมชาติเนาะเขาจะเน้นแบบพอดีพอดีไม่โอเวอร์จนเกินไป แต่เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยเราเนี่ยขอไซส์ใหญ่ไว้ก่อน ขอ 400 450 500 โอ้แม่เจ้า อันเนี้ย ใหญ่ขนาดเนี้ยใหญ่จนปิดหน้าพี่หมอได้เนี่ย คิดว่าเท่าไหร่ครับ อะไร 400 นะ นี่คือ 400 ซีซีนะ ใหญ่มากนะครับ แล้วคิดดูไปอยู่บนตัวเราอ่ะ โอ้โห มันไม่โป๊ไปหรอครับ ทีเนี้ยปัจจุบันเนี้ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์ของไซส์ในการเลือกไซส์ของคนไทยนะครับ เพราะว่าเริ่ม มีคิดว่าอะไร เริ่มมีการเห็นแนวของความสวยความงามณปัจจุบันนี้กันมากขึ้น โดยที่จะเลือกไซส์ที่เหมาะสมกับร่างกายมากกว่าไม่เอา oversize หลังก็จะมีมาขอลดไซส์ลงนะครับ มาขอเปลี่ยนจาก 400 450 ในอดีตเนี่ยเหลือแค่ 300 ก็มี เล็กกว่า 300 ก็มี คิดว่าอะไรเพราะว่าเทรนด์ของเกาหลีเขามานะครับ ก็เลยเกิดเป็น perception ใหม่สำหรับคนเราว่า ถ้าไม่ใช่สายฝอแล้วเขาก็อยากได้แบบเนี้ย อยากได้สายเกาหลีละ มีหน้าอกแบบพอดีพอดี มีรูปร่างที่ผอมนะครับ นอกจากมาเสริมหน้าอกก็มาดูดไขมันกันด้วย โอ้สวยเป๊ะอย่างเงี้ยเลยขอบอก ข้อ 7 แล้วนะครับ ทุกเคสจำเป็นต้องใส่สาย drain ไหม สาย drain คืออะไร น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจัง สาย drain คือท่อ ทางผ่าตัดที่ใช้ใส่เข้าไปเพื่อระบายเอาน้ำหรือเลือดหรือน้ำเหลืองที่ยังคั่งค้างอยู่ภายในช่องโพรงที่เราผ่าตัดเนี่ยออกมานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการขังของ พวก content ดังกล่าวอยู่ภายในโพรงที่เราใส่ซิลิโคน จริงๆแล้วถามว่ามีความจำเป็น 100% ไหม ไม่นะครับ ไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่ ไม่ได้จำเป็นทุกรายนะครับ แต่รายที่พี่หมอจะเลือกใช้สำหรับใส่เข้าไปในการผ่าตัดซึ่งพบเนี่ยน้อยกว่า 1% ของเคสนะ มา 100 เคสเนี่ยแทบจะไม่ใส่เลย เพราะว่าถ้าเราสามารถควบคุมเรื่องของเลือดออกได้อย่างดี เราผ่าตัดแล้ว field ผ่าตัดนี่แห้ง ไม่มีเลือดออก ไม่มีเลือดซึม เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ drain แต่ถ้าบางคนมีการรับประทานยาบางอย่างทำให้พวกอาหารเสริม ต่างๆบำรุงผิวขาวเนี่ยบ้านเราชอบทานกันมากเลือดมันออกเยอะนะครับต่อให้เราใช้จี้ใช้อะไร stop bleeding แล้วแพ็คก็แล้วก็ยังมีเลือดซึมๆอยู่อันเนี้ย for safe นะใส่ drain ไว้ดีกว่าระบายเลือดที่ขังออกมาค้างๆไว้ยังดีกว่าปล่อยให้ขังไว้ข้างในเพราะเลือดที่ขังไว้ข้างในอนาคตกลายเป็นพังผืดครับกลายเป็น capsular contracture แทนที่จะได้นมนิ่มๆสวยๆได้นมแข็ง ไม่ต้องกลัวเรื่อง drain เพราะ drain เล็กมากบางคนเข้าใจว่ามันใหญ่เป็นท่อไม่ใช่ขนาดท่อเนี่ยเท่ากับหลอดยาคูอะแล้วออกทางรูแผลเล็กนิดเดียวตอนถอด drain ออกก็ไม่เห็นรอยแผลเป็นจากการใส่ drain ข้อสุดท้ายแล้วนะครับผิวทรายกับผิวเรียบซิลิโคนมันมีผิวทรายกับผิวเรียบแบบไหนดีกว่ากันนี่อันเนี้ยเห็นไหมครับผิวทรายมันจะดูขุ่นๆหน่อยเนาะสากๆหน่อยนะครับอันนี้ผิวเรียบปริ้งใสๆเลยเรียบๆมันๆวาวๆลื่นๆนะครับ อันไหนดีกว่ากันเอาจริงๆแล้วในเรื่องของผลลัพธ์ของการผ่าตัดออกมารูปทรงอะไรไม่ต่างกันนะครับขนาด CC เลือกเท่ากันแต่ผิวต่างกันที่ผิวออกมารูปร่างหน้าตาของหน้าอกก็เหมือนกัน สัมผัสอะไรเหมือนกันไม่ใช่ว่าสัมผัสแล้วมันจะสากไม่ใช่นะเพราะเราจับที่ผิวหนังข้างนอกนะครับอันนี้อยู่ข้างในเมื่อก่อนเขาเคลมว่าตัวผิวทรายเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันหยาบผิวมันหยาบใส่เข้าไปมีการเกาะยึดและไม่มีการลื่นไม่มีการพลิกแน่นอนก็จะดีกว่าผิวเรียบแต่ผิวเรียบถ้าเราเลือกขนาดให้เหมาะสมต่อให้ผิวเขาจะลื่นปรึ๊ดๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเลือกขนาดเหมาะสมใส่เข้าไปใน pocket ที่แน่นพอดีมันก็ไม่มีที่ไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการพลิกเรื่องของการย้ายตำแหน่งเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกครับถ้าทำด้วยเทคนิคที่ถูกต้องนะครับทีนี้ตอนนี้ประเด็นที่พูดถึงกันอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ ALCL นะครับเป็นชื่อของมะเร็งเม็ดเลือดที่เกิดขึ้นสัมพันธ์กับเรื่องของการศัลยกรรมหน้าอกว้ายเกิดอาการ ตื่นตระหนกกันใหญ่เลยว่าไม่กล้าเสริมหน้าอกกันแล้วใช่ไหมครับ BIA ALCL ย่อยาวมากเลยนะครับ ย่อมาจาก Breast Implant Associated Anaplastic Large Cell Lymphoma ก็คือเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่มีความสัมพันธ์กับการใส่ Breast Implant หรือซิลิโคนเสริมหน้าอกนะครับ ถามว่าน่ากลัวไหม มันก็เป็นเรื่องใหม่ฮอตฮิตทางด้านการทำ research ของเมืองนอกเขานะครับ เขามีการติดตามผู้ป่วยที่ เคยทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกไปเป็นเวลาหลายๆปีเลยนะครับ
และความเสี่ยงในการเกิด BIA-ALCL ตลอดชั่วชีวิตนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ใน 3,817 ราย ถึง 1 ใน 30,000 ราย ในรายที่เสริมด้วยซิลิโคนผิวทรายไปนะครับ
ซึ่งก็ถามว่าเยอะไหมก็ยังไม่เยอะนะครับก็ยังน้อยอยู่แต่เนื่องจากพอพูดว่ามะเร็งทุกคนก็ไม่อยากเป็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการศึกษาหาความรู้หน่อยเขาบอกว่าผิวเรียบ กับผิวทรายเนี่ยนะครับ ตัวผิวทรายเนี่ยพบ BIA ALCL มากกว่าผิวเรียบเพราะฉะนั้นเทรนด์หลังๆคุณหมอก็จะแนะนำให้ทุกคนทำเป็นผิวเรียบกันเนื่องจาก incidence ในการเกิดเนี่ยมันน้อยกว่าหมอก็จะแนะนำว่าเป็นตัวนี้ก็จะดีกว่าสุดท้ายนี้ทำยังไงดีอ่ะเราป้องกันมันได้ไหมเรา เสริมหน้าอกแล้วเรามีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็ง เม็ดเลือดขาวแบบนี้หรือเปล่า ดีที่สุดนะครับ 1 เลือกใช้แบรนด์ที่มาตรฐานนะครับได้รับ FDA ได้รับอย.ไทย FDA ก็คืออย.อเมริกา กับอย.ไทยเนาะในบ้านเราก็จะมียี่ห้อมาตรฐานอยู่ เราก็ไม่ควรไปเอายี่ห้อ กะโหลกกะลาที่ไม่รู้จักเนาะโปรโมชั่นถูกๆทำออกมาแล้วมันคุ้มไหมสำหรับอนาคตเนาะสองเลือกสถาบันผ่าตัดที่มาตรฐาน หมอผ่าตัดที่มาตรฐานนะครับ ทุกอย่างสะอาดสะอาดไม่มีการปนเปื้อนเชื้อโรคไม่มีภาวะอักเสบเรื้อรังต่างๆ นานา ก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่ง อย่างสุดท้ายคือตัวเราเองเราก็ต้องรักษาตัวเองเนาะมีการไปติดตามไป check up ร่างกาย ไปทำอัลตราซาวด์ไปทำแมมโมแกรม ตรวจสุขภาพของน้องนมของเราอยู่สม่ำเสมอนะครับ เมื่อพบว่ามีความผิดปกติอะไรแต่เนิ่นๆ ก็จะได้รักษาแต่เนิ่นๆ ก็ป้องกันก่อนที่มันจะลุกลามนะครับ สุดท้ายนี้เรื่องการทำศัลยกรรมหน้าอกก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรนะครับ ถ้าเราอัปเดตข้อมูลความรู้ แล้วเราทำอย่างถูกต้องกับคุณหมอที่ถูกต้องนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้กันไปทั่วหน้านะครับ แล้วก็ลดความกังวลความกลัวเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหน้าอกให้กับทุกๆคน แล้วก็แนะนำบอกต่อเพื่อนๆได้นะครับ บ๊ายบาย